การได้ขึ้นครองอำนาจของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในปลายปี 2551 โดยวิธีการตั้งรัฐบาลในค่ายทหารและใช้วิธีการปล้นเอาสสจำนวนหนึ่งจากพรรคพลังประชาชน จนได้เป็นเสียงข้างมากแทนที่พรรคพลังประชาชนซึ่งเป็นรัฐบาลในขณะนั้น ได้สร้างความเจ็บปวดให้กับประชาชนที่ได้เลือกรัฐบาลของตัวเอง การขึ้นครองอำนาจของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามเจตจำนงตามระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยนั้น ได้สร้างความปวดร้าวให้กับประชาชนผู้รักในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและได้เรียกร้องให้รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ยุบสภาและลาออกเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ ท่ามกลางการยกระดับการต่อสู้ของกลุ่มนปช.ในปี 2552 แม้ว่าจะต้องถูกปราบปรามไปในระดับหนึ่งในเหตุการณ์สงกรานต์เลือดในเดือนเมษายน 2552 แต่ก็ยังมุ่งมั่นในการที่จะทวงอำนาจประชาชนคืนมา จากนั้นนปช.จึงได้จัดประชุมใหญ่เพื่อกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์และยุทธวิธีและเปิดโรงเรียนการเมืองตั้งแต่ปลายปี 2552 มาจนถึงต้นปี 2553 และมีการพิจารณาแล้วว่าสมควรแก่เวลาที่ประชาชนจะต้องทวงอำนาจของประชาชนกลับคืนมาโดยใช้วิธีสงบสันติและไม่คิดที่จะใช้ความรุนแรง ดังนั้น คำขวัญของการต่อสู้ครั้งนั้นจึงได้ถูกกำหนดขึ้นมาว่า ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน 13 มีนา 2553 เป็นวันนัดหมายการชุมนุมทั้งในกรุงเทพมหานครและการเคลื่อนขบวนจากภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ สำหรับกรุงเทพมหานครได้เริ่มการรวมพลที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏหลักสี่ จากนั้น ขบวนประชาชนผู้ชุมนุมนปช.ได้เคลื่อนพลเข้ากรุงเทพเหมือนสายน้ำสีแดง มีการตั้งเวทีที่สะพานผ่านฟ้าและเต็นท์ผู้ชุมนุมจากสี่แยกคอกวัวไปถึงราชดำเนินนอกจนถึงลานพระบรมรูปทรงม้าและวัดเบญจมบพิตร 16 มีนาคม 2553 กลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ก็ได้คิดกิจกรรมเพื่อเป็นการสร้างกระแสการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ เพื่อเป็นการส่งสารไปยังรัฐบาลอำมาตย์ด้วยการระดมเลือดไปเทยังทำเนียบรัฐบาลและพรรคประชาธิปัตย์ โดยเริ่มเจาะเลือดตั้งแต่เวลา 8:30 น.
บนเวทีสะพานผ่านฟ้าลีลาศ นำโดยนายวีระมุสิกพงศ์ประธานกลุ่มเสื้อแดงตามด้วยนายจตุพรพรหมพันธ์ นายณัฐวุฒิใสเกื้อ นายแพทย์เหวงโตจิราการ นายก่อแก้วพิกุลทอง ตามด้วยผู้ชุมนุมอาสาสมัครคนอื่นๆนอกจากนี้ยังมีบรรดาสสพรรคเพื่อไทยร่วมเจาะเลือดสมทบกับกลุ่มเสื้อแดงด้วย ในช่วงบ่ายแกนนำนปช.นำกลุ่มผู้ชุมนุมไปยังทำเนียบรัฐบาลเริ่มจากประตู 3 วนไปจนครบทั้ง 5 ประตู โดยก่อนเทเลือดมีหมอพราหมณ์สวดทำพิธีทุกประตูจากนั้นเวลา 16:50 น.กลุ่มเสื้อแดงเทเลือด 3 แกลลอนเทราดประตู 4 ทำเนียบแล้วไปเทที่ประตู 1 โดยมีนายจตุพรและนายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยแกนนำนปช.เป็นผู้นำการเท ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของทหารที่มีการปิดกั้นรั้วลวดหนามมิดชิด เพื่อป้องกันการบุกเข้าทำเนียบนายณัฐวุฒิกล่าวผ่านเครื่องขยายเสียงว่า เราไม่ประสงค์จะบุกยึดทำเนียบ เรามาในฐานะชาวไพร่เพราะลูกหลานทหารตำรวจเป็นลูกหลานไพร่เหมือนกันเรามาทำพิธีเพื่อสาปแช่งรัฐบาลอำมาตย์ และพวกที่ได้อำนาจจากรัฐมาโดยมิชอบเราจะไม่สาดรุนแรงแต่จะราดลงพื้นปฐพี ให้พระแม่ธรณีรู้ว่าเลือดนี้คือเลือดของชาวไพร่ 18:30 น.ของวันนั้น กลุ่มผู้ชุมนุมนปช.หลายพันคน นำโดยนายณัฐวุฒิใสเกื้อ นายวิทูลแถลงนายแพทย์เหวงและนายอริสมันเคลื่อนขบวนมาถึงบริเวณถนนเศรษฐศิริ ตำรวจใช้เครื่องขยายเสียงเจรจาเพื่อส่งตัวแทนเข้ามาบริเวณหน้าที่ทำการพรรคเท่านั้น แต่ผู้ชุมนุมไม่ยินยอมฝ่าแนวเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาประชิดจากนั้นพราหมณ์และนายวิภูแถลงนำคนเสื้อแดงขนแกลลอนเลือดกว่า 20 แกลลอนมาที่บริเวณหน้าที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ จากนั้นผู้ชุมนุมบางส่วนได้นำเลือดที่เตรียมไว้มาเททางเข้าพรรคใต้ถุนและต้นเสาของอาคารพรรค จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ก็ได้เคลื่อนขบวนกลับไปยังพื้นที่ชุมนุมโดยสงบ 20 มีนาคม 2553 หลังการชุมนุมของกลุ่มนปช.ได้เริ่มขึ้นมาสักระยะบริเวณสะพานผ่านฟ้า ก็ได้มีแนวคิดที่จะเคลื่อนขบวนไปรอบๆกรุงเทพแบบดาวกระจาย เพื่อแสดงจุดยืนของการชุมนุมในครั้งนี้ พร้อมกับมีการระดมแจกสติ๊กเกอร์รูปหัวใจและเป็นการเชิญชวนคนกรุงเทพเข้าชุมนุมกับกลุ่มนปช.การเคลื่อนพลของกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 20 มีนาคม 2553 นำโดยนายณัฐวุฒิใสเกื้อ นายจตุพรพรหมพันธ์ แกนนำนปช.
โดยได้มีการตั้งขบวนบริเวณถนนหลานหลวง ประกอบด้วยรถบรรทุกเครื่องขยายเสียงกว่า 10 คัน พร้อมรถกระบะและรถจักรยานยนต์จำนวนมาก โดยในรถบรรทุกแต่ละคันจะมีแกนนำนปช.ประจำรถ โดยคันที่ 1 คือนายณัฐวุฒิและคันที่ 10 ซึ่งเป็นคันสุดท้ายจะเป็นของนักวิชาการและพระสงฆ์ โดยแกนนำได้แจ้งผ่านเครื่องขยายเสียง ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางโดยสงบ ซึ่งนายแพทย์เหวงโตจิราการหนึ่งในแกนนำนปช.บอกว่า จะใช้สูตร3ไม่คือ ไม่โกรธ ไม่ตอบโต้ ไม่รุนแรง และ3ส่งคือ ส่งยิ้ม ส่งความรัก และส่งความสุข การเคลื่อนพลของกลุ่มผู้ชุมนุมตลอดการเดินทาง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นไปด้วยมิตรภาพ มีการโบกไม้โบกมือให้กำลังใจของประชาชนระหว่างทาง พร้อมกับการแสดงรอยยิ้มให้กันและกันทั่วกรุงเทพ รวมไปถึงบริเวณพื้นที่ในย่านเขตเศรษฐกิจสำคัญอย่างสีลม ก็มีภาพการตอบรับของประชาชน ที่ตอบรับการแรลลี่ของกลุ่มผู้ชุมนุม และให้กำลังใจจากผู้คน รวมถึงพนักงานของหน่วยงาน และบริษัทต่างๆบนตึกสูง มีการเตรียมน้ำดื่ม อาหาร และรอยยิ้มให้กันและกันอย่างน่าชื่นชม และเนื่องจากขบวนที่ยาวมาก จึงมีการตกลงกันทำการแยกสายทำการแรลลี่ครั้งนี้เป็น2เส้นทาง ขณะที่นายวีระมุสิกพงศ์แกนนำนปช.ได้รับมอบหมายให้อยู่เฝ้าเวทีชุมนุมใหญ่ โดยมีการปราศัยเรียกร้องให้ผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนอย่างสันติ 27 มีนาคม 2553 หนทางการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยของกลุ่มนปช.ที่ยืนหยัดด้วยสันติ ซึ่งเป็นไปตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญทุกฉบับอย่างชัดเจนมาโดยตลอด ห่วงเวลาของการเริ่มชุมนุมที่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคม 2553 นั้น กลับเป็นฝ่ายรัฐบาลอภิสิทธิ์และทหารที่ได้ใช้กลอุบายหลากหลายวิธีในการหาทาง ที่จะทำการสลายการชุมนุม และใช้ความรุนแรงปราบปรามประชาชนมาโดยตลอด ซึ่งหนึ่งในวิธีที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เคารพและความยุติธรรม และมนุษยชนของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ หลังการเคลื่อนขบวนแบบดาวกระจายในวันที่ 20 มีนาคม 2553 ซึ่งให้ผลตอบรับจากประชาชนชาวกรุงเทพเป็นอย่างดี ก็มีกระแสข่าวของการเคลื่อนขบวนแบบดาวกระจายกันอีกครั้ง แต่หลังจากมีการประเมินแล้วว่า อาจจะเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนส่วนรวมมากเกินไป ในการสัญจรไปมาและความสะดวกในด้านต่างๆของชาวกรุงเทพ แต่จะขอเปลี่ยนเป็นการเดินขบวนเพื่อเรียกร้องให้ทหารที่ทำการซ่องสุมกำลัง และซ่อนตัวในพื้นที่วัดต่างๆรอบพื้นที่ชุมนุม และส่วนราชการต่างๆออกจากสถานที่ต่างๆที่ซ่องสุมกำลังอยู่ ภาพที่ปรากฏตามหน้าสื่อมวลชน จึงเป็นภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.
เดินไปสถานที่ต่างๆเพื่อขอร้องและเชิญให้ทหารออกจากสถานที่ต่างๆที่มีการซ่องสุมกำลังทหารอยู่เช่น วัดตรีทศเทพวัดมกุฏกษัตยารามวัดแคนางเลิ้ง วัดโสมนัสวรวิหารเขาดินวนา สนามม้านางเลิ้งและมหาวิทยาลัยวิทยาเขตพาณิชยการพระนคร ภาพของการแสดงความยินดีโบกไม้โบกมือให้กันระหว่างผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงและทหารที่เคลื่อนตัวออกจากที่ซ่อนพร้อมอาวุธประจำกาย คงเป็นสิ่งที่บอกได้ถึงแนวทางการต่อสู้ในแบบสันติวิธีที่ผู้ชุมนุมกลุ่มนปช.ให้การยึดมั่นมาโดยตลอดการชุมนุมเรียกร้อง แต่กลับมีการเขียนรายงานของเหตุการณ์นี้ไปในทางลบของผู้ชุมนุมโดยรายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่ออกมาในปี 2556 นั้น กลับได้เขียนรายงานว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนปช.นั้นได้เคลื่อนขบวนผู้ชุมนุมเพื่อขับไล่เจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่บริเวณวัดและสถานที่ต่างๆโดยไม่ได้แยแสกับหลักฐานต่างๆทั้งภาพถ่ายคลิปเหตุการณ์ที่แสดงหลักฐานชัดเจน และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกลับไม่มีความเห็นเชิงลบใดๆต่อพรกฉุกเฉินและพรบความมั่นคงที่ทางรัฐบาลอภิสิทธิ์ได้ประกาศออกมา3 เมษายน 2553 เมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ได้พิจารณาแล้วถึงความเหมาะสมในการยกระดับการชุมนุม เนื่องจากเห็นว่ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์ไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆต่อกระแสของประชาชนที่ชุมนุมเป็นจำนวนมาก ทั้งที่ข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีจุดยืนเพียงแค่ ยุบสภาแล้วลาออกคืนอำนาจให้กับประชาชนเป็นผู้เลือกว่าต้องการใครมาทำหน้าที่ในการบริหารประเทศประกอบกับจำนวนผู้ชุมนุมที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากคนในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัดทำให้พื้นที่การชุมนุมบริเวณสะพานผ่านฟ้านั้นไม่สามารถรองรับได้จึงมีมติเลือกพื้นที่ราชประสงค์ ซึ่งมีความสำคัญด้านยุทธศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศและกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.มองว่าพื้นที่ราชประสงค์นั้นเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของการต่อสู้ของชนชั้นที่แตกต่างเพราะในแถบพื้นที่นี้มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจและมีผู้คนที่มีความแตกต่างกันในด้านชนชั้นทางสังคมเป็นพื้นที่ที่รวบรวมเอาความหลากหลายในหลายๆด้านเข้าไว้และบริเวณใกล้เคียงเป็นละแวกของคนจนเมืองอาศัยอยู่มากมาย สะดวกกับผู้ที่จะเดินทางมาชุมนุมที่มาจากด้านตะวันออก จึงเห็นชอบให้มีการเคลื่อนขบวนผู้ชุมนุมนปช.มาปักหลักชุมนุมยังบริเวณพื้นที่ราชประสงค์อีกหนึ่งเวที โดยในวันเคลื่อนขบวนมาปักหลักบริเวณแยกราชประสงค์ก็ได้มีภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.จำนวนมากกระจายกันอยู่เต็มบริเวณผิวจราจรตั้งแต่แยกประตูน้ำด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ต่อเนื่องไปจนถึงถนนราชดำริและในระหว่างการเคลื่อนขบวนมาถึงพิธีกรบนเวทีก็ได้แจ้งให้กับผู้ชุมนุมว่าคืนนี้จะปักหลักชุมนุมข้ามคืนที่แยกราชประสงค์มีการปักหลักชุมนุมเป็นเวทีคู่ขนานกับเวทีสะพานผ่านฟ้าจนมาถึงช่วงหลังจากสงกรานต์ 2553 ก็ได้ย้ายผู้คนมาชุมนุมที่เดียวคือเวทีราชประสงค์เพียงเวทีเดียว จนถึง 19 พฤษภาคม 2553 ซึ่งเป็นวันสลายการชุมนุมณบริเวณราชประสงค์ 7 เมษายน 2553 ท่ามกลางการเรียกร้องประชาธิปไตยจากรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จากเดือนมีนาคมซึ่งเหตุการณ์เป็นไปด้วยความสงบและสันติวิธีมีการเจรจาระหว่างแกนนำและรัฐบาลโดยฝ่ายของนปช.เองมีจุดยืนเพียงแค่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์นั้นยุบสภาแล้วลาออกและให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ แต่การเจรจานั้นต้องล้มเหลวเพราะรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ไม่ได้แยแสต่อข้อเรียกร้องของกลุ่มนปช.และการเจรจาครั้งนั้นล้มเหลวเพราะเป็นการพูดโชว์หน้าโทรทัศน์ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหลังจากการเจรจาที่ล้มเหลวนายอภิสิทธิ์ก็ยังดำเนินการตามแผนทุกวิถีทางเพื่อจัดการปราบปรามผู้ชุมนุมนปช.จนนำมาสู่เหตุการณ์การปราบปรามประชาชนในวันที่ 10 เมษายน 2553 สถานการณ์เหตุการณ์วันที่ 10 เมษายนนั้นมีมูลเหตุของเหตุการณ์และลำดับความรุนแรงมาโดยลำดับ จากวันที่ 7 เมษายน 2553 ซึ่งรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ได้มีการประกาศพรกฉุกเฉินโดยอ้างว่า ได้มีผู้ชุมนุมบางส่วนของกลุ่มนปช.ได้บุกรุกเข้าไปในรัฐสภาซึ่งมูลเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดจากการที่ผู้ชุมนุมที่ปราศัยด้านหน้าประตูรัฐสภานั้น ได้ถูกขว้างกระป๋องระเบิดเพลิงแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุมและปลุกเร้าให้ผู้ชุมนุมนั้นเข้าไปในรัฐสภา และเป็นการเข้าไปเพียงเพื่อหาคำตอบจากนายสุเทพเทือกสุบรรณ สิ่งที่ผู้ชุมนุมได้พบเห็นคือกาดสสและเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งถืออาวุธสงคราม คุ้มกันนายสุเทพปีนกำแพงรั้วรัฐสภาเพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์ออกไปหลังเหตุการณ์กลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ก็ได้ออกจากรั้วรัฐสภาอย่างสงบไร้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น ต่อมากลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ก็ได้เคลื่อนไปยังสถานีดาวเทียมไทยคมเพราะว่ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์นั้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปยึดและตัดสัญญาณการออกอากาศของสถานี People Channel นับเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพการรับรู้ข่าวสารของประชาชนรวมถึงสั่งการให้ปิดสถานีวิทยุชุมชน จนเป็นเหตุของการเคลื่อนกำลังของกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ไปที่สถานีดาวเทียมไทยคม และนี่คือมูลเหตุเพียงอย่างเดียว ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์ได้ใช้ในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงโดยอาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉินและสอรส.ถูกยกระดับไปเป็นสอช.เพื่อใช้เป็นความชอบธรรมในการอยู่อำนาจต่อไป หลังการประกาศใช้พรกฉุกเฉินนายสาธิตวงศ์หนองเตยได้ให้สัมภาษณ์ว่ารัฐบาลจะดำเนินการเคลียร์พื้นที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ปิด People Channel จับกุมแกนนำนปช.และเพิ่มมาตรการเข้มข้นป้องกันการก่อวินาศกรรม หลังการประกาศพรกฉุกเฉินในเช้าวันต่อมาคือวันที่ 8 เมษายน 2553 ก็ได้มีการออกหมายจับแกนนำนปช.ที่นำมวลชนไปบุกรัฐสภา 7 คน และต่อมาก็ได้ออกหมายจับแกนนำเพิ่มเติมอีก 17 คน และสอช.ยังสามารถตัดสัญญาณสถานีโทรทัศน์ People Channel ซึ่งเป็นสื่อเพียงช่องทางเดียวที่เหลืออยู่สำหรับให้ประชาชนได้รับรู้ความจริงในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมของกลุ่มนปช.ผลพวงจากการประกาศพรกฉุกเฉินการยกระดับให้ศูนย์อำนวยความสงบเรียบร้อยหรือสอรส.เป็นศูนย์อำนวยการการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.โดยมีนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นผู้อำนวยการดำเนินงานด้วยงบประมาณถึง 3,700 ล้านบาทและการดำเนินงาน 2 เดือนพบว่าใช้งบประมาณไปกว่า 5,000 ล้านบาทและได้จัดกำลังทหารเพื่อเข้าร่วมภารกิจครั้งนี้ถึง 54,000 นาย ซึ่งประกอบไปด้วยทหารจากกองพลต่างๆดังต่อไปนี้ 1. พล1รอจำนวน 21 ร้อยรส โดยมีทหารจากมทบ 11 จากกองทัพภาคที่ 3 เข้าร่วมจำนวน 11 ร้อยรส ควบคุมพื้นที่แยกมิสกวันไปยังแยกจบรแยกเทวกรรมไปยังสะพานมัฆวานรังสรรค์ และรักษาแนวที่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ 2. พลร2รอจำนวน 14 ร้อยรส โดยมีพลร9จำนวน 10 ร้อยรส และพลม2รอจำนวน 100 รส ขึ้นควบคุมทางยุทธการกับพลร2รอ ควบคุมพื้นที่แยกคอกวัวไปจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และจากรายงานข่าวพบว่ามีการนำรถบัส รถน้ำและรถจี๊ปที่ใช้ในราชการของกองทัพมาจอดขวางทางขึ้นสะพานปิ่นเกล้าจากฝั่งธนบุรีระบุได้ว่า 129,001 เป็นหน่วยงานของสังกัดพลร9และทหารราว 5-6 กองร้อยบนถนนอรุณอมรินทร์ทางที่จะมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลศิริราชซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงจึงคาดได้ว่าน่าจะมาจากร29,001 เช่นกัน 3. ทหารจากทางด้านสะพานพระราม 8 4. จปอจำนวน 18 ร้อยรสควบคุมพื้นที่แยกการเรือนแยกอู่ทองแยกวังแดงแยกวัดเบญจมบพิตรแยกอุทัยแยกเสาวนีและแยกเทวกรรม 5. นปพทบจัดชุดปฏิบัติการพิเศษ ปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยบินเฉพาะกิจสอช.ในการตรวจการและการใช้แก๊สน้ำตาทางอากาศเพื่อสนับสนุนภารกิจของทพ.1 กกลรสทพ.1 บริเวณพื้นที่ชุมนุมตามขั้นตอนของกฎการใช้กำลัง 6. สกยสอช.และสกรสอช.จัดชุดปวจ.ทางอากาศปฏิบัติภารกิจโปรยเอกสารคำสั่งชี้แจงของสอช.สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่กลุ่มผู้ชุมนุม การประกาศพรกฉุกเฉินร้ายแรงฉบับนี้ทำให้แสดงถึงเจตนาของรัฐบาลที่จะใช้ความรุนแรงสูงสุดกับปราบปรามประชาชนอย่างไร้เหตุผลพอสมควร เพราะยังไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆเกิดขึ้นในเวลานั้นการเข้าไปในรัฐสภาของกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.จำนวนหนึ่งก็ไม่มีเรื่องความรุนแรงใดๆนอกจากนี้ประชาชนยังได้ขาดความเชื่อมั่นต่อองค์กรอิสระหลายองค์กร โดยเฉพาะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่ละเลยที่แสดงบทบาทคัดค้านอำนาจรัฐที่ประกาศพระราชบัญญัติความมั่นคงตั้งแต่ 9 มีนาคมและกรณี 7 เมษายน 2553 คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อการออกพรบและพรก ที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ออกมาในขณะเหตุการณ์นั้น มีเพียงคำพูดที่ออกมาจากปากประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเพียงสั้นๆที่บอกว่ายังงงๆอยู่เมื่อถูกถามว่าทำไมไม่คัดค้านพระราชบัญญัติความมั่นคงและพรกฉุกเฉินนี่คือข้อแก้ตัวที่ต่อมาภายหลังก็ได้เห็นถึงความไม่ยุติธรรมและความลำเอียงกับกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.กับรายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ชื่อว่ารายงานผลการตรวจสอบเพื่อมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายกรณีเหตุการณ์สลายการชุมนุมของกลุ่มนปช.ระหว่างวันที่ 12 มีนาคม 2553 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ซึ่งถือว่าเป็นจุดยืนและทัศนคติของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนชุดนี้ซึ่งได้มาจากการสรรหาตามรัฐธรรมนูญ 2550 เน้นการกล่าวหาว่า ผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงมีชายชุดดำรัฐบาลจึงมีความชอบธรรมในการใช้กำลังทหารปราบปรามเป็นการปกป้องรัฐบาลเป็นทัศนะที่อคติเลือกข้างฝ่ายการเมืองอย่างชัดเจนจนนำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างตามมาต่อรายงานฉบับนี้ การต่อสู้ของกลุ่มนปชนั้นแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้แบบสันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรงใดๆดังจะเห็นได้จากกรณีของการรับข่าวสารว่ามีทหารได้มีการแทรกแซงเข้าไปซ่อนตัวของเจ้าหน้าที่ทหารและซุกซ่อนอาวุธตามวัด และสถานที่ราชการต่างๆในรอบๆบริเวณพื้นที่ชุมนุมและได้มีการขอเข้าไปตรวจค้นจากกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งนำโดยนายแพทย์เหวงโตจิราการและก็ได้มีการขัดขวางการขอเข้าไปตรวจค้นจากเจ้าหน้าที่ หลังสอช.ได้ทำการตัดสัญญาณสถานีโทรทัศน์ People Channel ได้สำเร็จและส่งทหารเข้าควบคุมสถานีดาวเทียมไทยคมที่ลาดหลุมแก้วนนทบุรี 9 เมษายน 2553 แกนนำนปช.มีมติให้เคลื่อนขบวนนปช.นับหมื่นคนเคลื่อนไปยังสถานีดาวเทียมไทยคมที่ลาดหลุมแก้วตลอดทางการเคลื่อนขบวนก็ได้มีการสกัดกั้นจากกองกำลังทหารเป็นระยะและมีการสกัดกั้นทุกรูปแบบรวมไปถึงการซุกซ่อนอาวุธสงครามร้ายแรงเพื่อสกัดกั้นการเคลื่อนขบวนของกลุ่มนปช.และมีภาพของการยึดอาวุธสงครามจำนวนมากจากทหารที่ซุกซ่อนเอาไว้ในรถแต่กลุ่มนปช.ซึ่งสามารถยึดอาวุธจากทหารเป็นจำนวนมากซึ่งอาวุธปืนที่ถูกยึดนั้นเป็นปืนแบบสไนเปอร์ด้วยเป็นการยืนยันว่ารัฐบาลจงใจที่ใช้พลซุ่มยิงเพื่อปราบปรามประชาชน ในภายหลังก็ได้มีการส่งมอบคืนอาวุธที่ยึดมาทั้งหมดให้ทหารเพื่อเป็นการยืนยันในแนวทางการต่อสู้แบบสันติไม่ใช้ความรุนแรง กลุ่มนปช.ได้เคลื่อนขบวนไปจนถึงสถานีดาวเทียมไทยคมลาดหลุมแก้ว และได้ปรากฏภาพคนเสื้อแดงราว 10,000 คนล้อมทหารที่ควบคุมสถานีดาวเทียมเอาไว้ ทหารมีการใช้แก๊สน้ำตาอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถทำให้ขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมต้องถอยร่นแต่อย่างใด และไม่นานกลุ่มผู้ชุมนุมก็สามารถฝ่าการสกัดกั้นของทหารจนสามารถผลักดันทหารออกจากสถานีดาวเทียมไทยคมได้สำเร็จโดยทหารยอมแพ้พร้อมมอบอาวุธให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการแสดงความดีใจโห่ร้องยืนต้อนรับจับมือเป็นกำลังใจให้ทหารเป็นภาพที่ปรากฏขึ้นแทนความตึงเครียดของในช่วงเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นและนั่นเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้แบบสันติของกลุ่มนปช.ที่ได้ยึดมั่นมาโดยตลอดของการเรียกร้องประชาธิปไตย จากนั้นมีการนำอาวุธที่ยึดมาได้จากทหารเพื่อนำมาแสดงให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพก่อนที่จะส่งมอบให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้รับไว้ ต่อมาในตอนเย็นฝ่ายนปช.ได้สลายการชุมนุมที่ลาดหลุมแก้วก่อนที่กำลังหลักของพลร.2 รอ.จะกลับเข้ายึดในคืนช่วงค่ำเหตุการณ์ที่ลาดหลุมแก้วนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ทางสอช.ภายใต้การนำของรัฐบาลอภิสิทธิ์และทหารมองว่ารู้สึกเสียเกียรติเป็นอย่างมากเพราะทหารหลายพันคนต้องยินยอมให้กลุ่มผู้ชุมนุมนปช.มือเปล่าปลดอาวุธโล่และกระบองยอมแพ้และถูกไล่ต้อนเดินแถวออกสู่ทุ่งนาอย่างหมดสภาพ และด้วยความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่ผิดพลาดโดยสิ้นเชิง เพราะการที่ทหารยินยอมปลดอาวุธแต่โดยดีนั้นนับเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของชายชาติทหาร ที่ไม่ต้องการปราบปรามประชาชนมือเปล่าและนี่อาจจะเป็นมูลเหตุสำคัญของปฏิบัติการขอคืนพื้นที่เพื่อกู้ศักดิ์ศรีคืนมาจนทำให้เกิดเหตุการณ์ 10 เมษายน 2553 ขึ้น